ตอนนี้เราจะมาดูการป้อนยาให้นก
อ่าอันนี้คุณหมอนะครับ อันนี้คุณหมอ
ไม่
คุณ
คุณหมอ
เข้าใจนะ
คุณหมอโจนะครับจะ
อ้าวมันจะบินไหม
ไม่บินแล้ว
เอาเร็วคุณหมอโจ
คุณหมอโจจะทำการรักษาน้องจอห์นวิกนะครับ
จอนหายดียัง
น้องน้องจอห์นวิก
เว้ยป้ามากินข้าวกับหมูถ้วยไปจับมันหน่อย
ต้องเปลี่ยนข้าวให้เขาใหม่เปล่า
เบาเบาเบา
นี่เปลี่ยนยัง
เบาเบาเบา
จอนมา
เมื่อกี้หนู
อันนี้
กินยาเร็ว
จับมันหนีอะทำไมมันกลัว
น้องจองวิกนะครับ เดี๋ยวน้องจองวิกมากินยานิดนึงนะครับ น้องจองวิก
ช้างต้องไปล้างมือนะ
ทำไมมันกลัวหนูอะ งง
หนูอย่าไปจิ้มแรงดิ
แม่หนูแค่จับเบาๆหนูจับเบาๆมันไม่ให้จับเขียน
ขนมันกำลังร่วงอยู่ ก็แช่น้ำ
เออ
แก
ต้องหกชั่วโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินยาครับลูก อันนี้หนึ่งมิลลิลิตร อันนี้ศูนย์จุด
แช่น้ำตั้งแต่เก้าโมงขึ้นยังสี่
ศูนย์จุด
ห้าสามโมง
หนึ่งเจ็ดอ๋อแค่นี้เองนะ
สามโมงครึ่งที่เรากลับมาบ่ายสามครึ่ง
มาดูกันนะว่าน้อยจองวิกจะกินยังไง
นั่นน่ะดิ
ทำไมมันคนเลย
ป้าจะป้อนยาไงเนี่ย
มันทำไมมัน น้อยอย่างนี้ <laughs> ป้าเคยป้อนแต่ลูกช้างที่มันกินเยอะๆไอ้นี่มัน
อืม
ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะท่านผู้ชม
อืม
อันนี้คือเต็มที่นี่ถึงขีดตรงนี้เรียกว่าหนึ่งมิลลิลิตรนะท่านผู้ชมแต่คุณหมอบอกว่าให้ป้อน
อืม
ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คือแบ่งเป็นแค่ หนึ่งซีซีนี่แบ่งเป็นร้อยส่วน เอาแค่สิบเจ็ดส่วนนะท่านผู้ชม
อ่ะเอาตามหมอบอกอ่ะ
ตั้งดูก่อนนะท่านผู้ชมปึ๊บปึ๊บอย่าเยอะเกินไปนะท่านผู้ชม
ไหนดูดิ
แต่จริงๆตอนนี้มัน ศูนย์จุดสาม อยู่นะท่านผู้ชม
เขาให้เอาเท่าไหร่
ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด
เราจะแบ่งไงวะนะ
กำลังเช็คอยู่ท่านผู้ชม อันนี้ ศูนย์จุดสอง เอาละเหลือนิดนึงแล้วกันทิ้งเลย
วะ
อ่ะ